ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผม นี่วันนี้ผมจะไปติดเกาะหนูหนึ่งคืนนะครับผม ในวันนี้มามากับน้องเขา ชื่ออะไรครับผม
น้องหนุ่มครับผม
น้องหนุ่มนะครับผม
ครับผม
แล้วเราจะไปกับเจ็ตสกีหนึ่งลำนะครับผม อ่า นี่ของผมลำนี้ อ่าแล้วอยู่ด้านหน้าก็เรือเจ็ตสกีของพี่เขา นี่คือเราไปพักผ่อนกันนะครับผมวันนี้ปลาได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเอา อ่านี่เจ้าของเรือครับผม พี่รัฐครับผมพี่รัฐอ่า นี่คือลูกเจ้าของเรือ น้องเจษ bye bye กล้องหน่อย นี่ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะหนูแล้วนะครับผมเกาะหนูของสงขลาตอนนี้เรามาอยู่ที่หัวของเกาะหนู อ่าแล้วด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือหาดสมิลา ของสงขลาเรานะครับผม ครับ ที่เราไม่ ไม่ตรงกอง อ่าติดติดติดแล้วติดแล้วครับผมกุ้งตายกุ้งตายปลาไส้ ปลาไส้ อ่าไส้ทอด นี่ ปลาไส้ไส้ทอดนะครับผม นั่นนั่นนั่น อ๋อ น้องหนุ่มตวัดแล้วนะครับผม น่าจะมีติดนะครับผม อ๋อ โอ้น่าจะไซส์สวยครับผมไซส์สวยอ๋อ อ๋อรู้เด้อ รู้เด้อ ออกมาแล้วนะครับโอ้จ้องมองครับผมจ้องมอง ไหน โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับผม สวยเลยใส่จานใส่จานโอ้ติดนิดเดียวเอาเอาขึ้นเอาก่อนเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนนะโอ้ไม่ไม่ติดติดคืนอยู่ อ่าโอเคครับผม มันเรือข้ามมาเทก นั่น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  ติดไหม ครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยว ติดไหม โอ้นี่น้องหนุ่มได้แล้วครับผม นี่ก็เรียกปลาเลย <laughs> ปลาหางเหลืองไหม โอเคโอเค สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยับไปนานเลย กินเยอะ อ่า นี่ของน้องเขา กินอยู่อ๋อจงมองอีกแล้วครับผมอ่า ใส่สวยอีกแล้ว <laughs> กินแบบที่ว่าเราไม่รู้ตัวเลย โอเคครับผม อ่าตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้วนะครับผมตอนนี้ผมจะทำการหุงข้าวนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็ก่อไฟ แล้วนี่ก็ <coughs> ได้ปลามา เล็กๆน้อยๆพอได้ทำกินครับผม อ่านี่ครับผม ได้หลายชนิด อ่าพอได้ทำกินอยู่ ปลาใหญ่ไม่กินเลยครับผมอันนี้เดี๋ยวผมหุงข้าวก่อนนะครับผม เอาแบบง่ายๆตามภาษาผม หุงแบบทั่วไปเลยครับผมเหมือนเราอยู่บ้านหุงไฟฟ้าเลย นี่ไฟได้ที่เลยตอนนี้ นี่น้องเจนเราจัดมาแล้ว อ่าปลาข้างปานครับผม อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่อ่านี่น้องเจนเราจัดมาอีกแล้วนะครับผม นี่ฮะ ได้ได้เนี่ย อ่าปลาข้างหม้อนะครับผม ไซส์ประมาณสามนิ้วแหม ดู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 อ่า
โอเคนะครับผม
ปลาเก๋าครับผม นี่ ปลาเก๋าน้องเจษเราได้อีกแล้ว อืมหมานจริงๆเด็กคนนี้ อ่า นี่น้องเราก็ได้นะครับผม อ่า ปลาทรายครับผมใสสวยใสสวย นี่ เดี๋ยวใกล้จะ เอาไฟออกอีกอีกนิดนะครับผม นี่ตอนนี้ใกล้จะ ให้ไฟบางลงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็ได้แล้ว อ่านี่เราก็ทำการเปิดอีกครั้งกวนอีกครั้งนะครับผม สวยแล้วเริ่มสวยแล้ว อืมไม่ดิบแล้วครับผม แค่ให้ให้แห้งก็โอเคแล้วน้องเจ็ดเราได้อีกแล้วโอ้ได้กลางปานอีกแล้วครับผมหรือว่าข้างหม้อภาษาใต้ นี่ ใสสวยเลย โอเคโอเค น้องเจ็ดเราอ่าท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็รังสรรค์เมนู ทำกันแบบง่ายๆนะครับผม นี่ปลาที่เราได้ช่วงค่ำ ก็ได้หลายตัวแล้ว นี่จะต้มยำครับผมใช้เครื่องปรุงมาม่านะครับผมแล้วมีใบมะกรูดมีมะนาวแล้วก็เกลือ เดี๋ยวตอนนี้ อ่า อ่าน้ำกำน้ำเดือดแล้วนะครับผม เราก็ ใส่เครื่องปรุงมาม่าเลย แบบสะดวกรวดเร็ว นี่ตอนนี้น้ำก็ได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาเลยครับผม นี่แบบเมนูง่ายๆครับผม นี่รอ นี่ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพอ น้ำเดือดปลาสุกก็ ปรุงรสต่อด้วยมะนาวลงไปหน่อยเกลือไปหน่อยก็โอเคแล้วครับผมใบมะกรูดหน่อยอ่า เมื่อกี้น้องก็ได้ปลาหมีหลังมาแล้วนะครับผม ไหนปลาหมีหลังปลาหมีหลังอยู่ไหน โอ้ดีไม่เยียบพักเอียงไหม อ๋อ อ่านี่ปลาหมีหลังครับผมนี่ที่น้องก็ได้ นี่ตั้งอยู่ตั้งอยู่กลองทรายทั้งนั้นนะครับผม อ่าได้หลายตัวเลย เฮ้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูปลากันต่อ อ่านี่ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ปิดท้ายด้วยมะนาวเกลือแล้วก็ใบมะกรูด มะนาวสัก หนึ่งกิหนึ่งลูกนะครับผม ต้องเปรี้ยวเค็ม
เค็มน้ำทะเลมาอีก
<laughs> เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวลองชิมดู ว่ารสชาติเป็นยังไง อืมโอเค โอเคครับผมถือว่า ผ่าน ปิดท้ายใบมะกรูด นี่ โอเค เมนูแบบง่ายๆ ปลา โอ้ยสุดยอดครับเห็นนี่ปลาเก๋า ปลาทรายนี่ ปลาข้างหม้อ ก็ถือว่า อร่อยนะครับผม มาทำที่สถานที่แบบนี้ <laughs> บรรยากาศได้ ปลาสดๆเนื้อหวาน โอเคนะครับผมเดี๋ยว พวกผมจะกินข้าวกันแล้วครับผมอ่าท่านผู้ชมโอ้น้องเจ็ดได้มีหลังอีกแล้วได้มีหลังอีกแล้วน้องเจ็ดเรา ระวังระวังระวัง นี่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 ครับผมน้องเจ็ดเราได้ปลามีหลังอีกแล้ว นี่ใสสวยเลยครับผม เก่งมากเก่งมาก ใสเก่งเลยครับผม โอเค น้องเจ็ดเราได้หลายตัวแล้ววันนี้ เยี่ยม ชอบไหม ชอบ <laughs> อะไรวะ อ่านี่ครับผมน้องบ่าวเราได้นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งกิโลได้นะครับผม
โอ้ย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 ระวังระวัง
ผ่านเลยครับผมมีหลังวันนี้ก็ได้ไปสามแต้มแล้ว อ่า
กี่ตัวกันไหนสาม
สามแล้ว
โอ้เติบตัวนี้
เติบเติบเติบอ่านี่ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตีสามแล้ว ผมยังไม่นอนเลย อืมก็ได้ปลามาก็ใช้ได้แล้วครับผม อ่านี่มีปลาดุกทะเลด้วยมีปลาจงมง อ่าและปลาเก๋า มีหลายชนิดปลาเลยครับผม อ่า ก็ถือว่า กลางคืนกินใช้ได้ครับผม มีเล็กบ้างโตบ้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวค่อยสรุปยอดอีกที ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนอีก ก็โอเคนะครับผม ขอโทษนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเพราะว่ามันมืดเกินกลางคืน ก็เลย ไม่ได้ถ่าย ถ้าถ่ายไปก็เสียอารมณ์การดูเปล่าๆครับผม <laughs> อ่าได้ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันตอนเช้าอีกที ตอนนี้ก็ ช่วงเช้าแล้วนะครับผม อ่านี่ผมก็ออกมาตกที่ อ่าเสาเก่านะครับผมเดี๋ยวจะลองหย่อนดู เผื่อจะมีตัวแต่กุ้งเป็นผมหมดแล้ว <laughs> ตายหมดครับผม ตอนนี้ก็ตกแต่กุ้งตายนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นครับผม อ๋อ นี่ครับผม ใส่ทอด ปลาใหญ่ไม่ได้ตอนนี้จะเอาปลาเล็กแล้วครับผม <laughs> ดีไหม อ๋อฮะ ใช่
คาดเลย
คาดเหรอ กินกุ้งตายเหรอ
ตาย
ไหนลองซัดได้ไหมดิ ติดอยู่เลย เอา ติดอยู่อีกติดอยู่อีก ติดอยู่เลยไหม ติดอยู่เลย อืมคาดเลยอ่ะตีมือตรงนั้นมันนะติดติดนั่นนั่น ปลาเลย
กุ้งกุ้งกระพุ้งแดง
<coughs> ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับผม อ่า ผลงานวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับผมเยอะเยอะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่อ่า นี่ครับผม ก็ ไปสนุกกันนะครับผมหนึ่งคืนอ่าก็พอได้แกงอ่าแบ่งกันสามคนนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ